สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่ในถุงนี้วาซาบิ แต่ข้างในไม่ใช่วาซาบินะคะ ข้างในเป็นซูชินะคะ ร้านนี้เป็นร้านเจ้าประจำของแชมป์นะคะ เพราะมันมีขายทั่วไปในลอนดอนเลย เกิดอาการอยากที่จะกินอาหารญี่ปุ่นขึ้นมาวันนี้ ก็เลยถอดสังขารนะคะ จากบ้านนั่งรถไฟใต้ดินไปถึงสถานีแฮมเมอร์สมิธนะคะ ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองก็ถึงร้านนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นร้านขายพวกอาหารญี่ปุ่นนะคะ ปุ่นจริงปุ่นปลอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็คือโอเคนะคะ ใช้ได้ในระดับหนึ่งที่เป็นราคาไม่แพงนะคะ ราคาคือบุคคลธรรมดาทั่วไปสามารถจับต้องได้แล้วส่วนใหญ่เขาจะเน้นขายพวกพนักงานคนงานนะคะ ทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะพวกอาหารกลางวันพนักงานออฟฟิศเนี่ย เพราะว่าอีบริษัทวาซาบิเนี่ยในลอนดอนเนี่ยมันมีทั่วทุกสถานีนะคะ ที่เป็นสถานีใหญ่ๆด้วยกัน ที่สถานีที่เป็นคนพลุกพล่านนะคะ ก็จะมีนะคะ แล้วขายดีมากท่านผู้ชมนะคะแล้วอาหารบางตัวเนี่ยบอกตามตรงว่าไม่อร่อยเลยนะคะ แต่ซูชิของนางอร่อย แล้วก็ไก่โอ้ chicken wings นะคะ ไก่เขาเรียกว่าอะไร มันทำไก่อะไรอะ Korean barbecue sauce อะไรเนี่ยแหละนะคะดูนี่ข้างในก็จะเป็นซูชินะคะ จะเป็น spicy salmon นะคะ spicy salmon แล้วที่สำคัญเนี่ยร้านเนี่ยเขาทำสดทุกๆวันนะคะเพื่อนๆ อู้ ซูชิเบนโตะ สดทุกวันแล้วถ้าเกิดว่าขายไม่หมดเพื่อนๆเขาขายหมดอะส่วนใหญ่ขายหมดแต่ขายไม่หมดฉันเคยเห็นเขาทิ้งนะ ในเซ็นทรัลลอนดอนอะ เวลาเขาเลิกงานปิดงานอะไรอย่างเนี้ย คือกลิ่นซอสมาแรง กลิ่นศรีราชาซอสอะอุ้ยมันใช้ศรีราชาซอสแน่เลยอะ คือใช่เลยเพื่อนๆมันเป็นกลิ่นของซอสศรีราชา ตายแล้วมาเรียกว่าเป็นวาซาบิเผ็ดแต่ที่ไหนได้เป็นกลิ่นของซอสศรีราชา เราดมเราก็รู้ว่ามันคือซอสศรีราชา แต่อันนี้น่าจะเป็นศรีราชา อเมริกันศรีราชาเจ้าของเวียดนามอะนะ ไม่น่าจะใช่ศรีราชาไทย ไม่ใช่ศรีราชาต้นตำรับ อ่ะ นี่เพื่อนๆข้างในก็จะมีปลานะคะแซลมอนแล้วก็ งาเห็นไหมเอ่ยไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยว อ่ะ มันมีวาซาบิ เป็นส่วนผสมด้วยใน ข้างในซูชิอ่ะ เพราะว่า แต่นิดเดียวไม่เยอะเพื่อนๆเพราะว่าเราชิมเข้าไปแล้วเราก็ใช่แน่เลยหล่อนมีวาซาบิใส่ ในกล่องนี้เพื่อนๆมันจะมีนี่มาให้นะคะเป็นหลุมถาด แล้วสำหรับใส่ ซอยซอสนะคะซอยซอสหรือว่าซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็มีวาซาบิถุงเล็กๆเพื่อนๆวาซาบิ เดี๋ยว วาซาบิลองดู บีบจ้าเธอจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเราจะจิ้มวาซาบิดูนะ แบบว่าให้เผ็ดถึงจมูกเลยวาซาบิก็จะเป็นพวกเหมือนมัสตาร์ดอะไรอย่างเนี้ยเห็นไหมเอ่ยนี่ วาซาบินะคะ ขึ้นจมูก แต่อร่อย เผ็ดขึ้นจมูกแต่ว่าไม่ได้เผ็ดแบบว่า จนเกินเหตุ เหมือนว่าเขา ทำมาแล้วอ่ะเขา ดับความเผ็ดโดยการผสม คือเป็นวาซาบิที่รสชาติเจือจางอ่ะนะคะไม่ใช่วาซาบิที่ เป็นแบบว่าวาซาบิเผ็ดๆเลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาผสมมาแล้วเพื่อนๆมันเลยไม่ขึ้นจมูกนี่ขนาดแชมป้ายเข้าไปเยอะครึ่งหลอดเลยนะ คือไม่ใช่ครึ่งหลอดครึ่งซองนะคะ เมื่อกี้ยังไม่แบบว่ายังไม่แบบว่า ทุรนทุรายอะไรแบบเนี้ย ขึ้นจมูก ขึ้นจมูก เดี๋ยวไปเอาวาซาบิเพิ่มวาซาบิ หมดแล้ว2 ชิ้นวาซาบิหมดแล้วค่ะ คือถ้าจะซื้อถ้าจะเอาวาซาบิเพิ่มก็คือต้องจ่ายตังค์เพิ่มร้านนี้เนี่ย แต่ของฉันมีวาซาบิเป็นหลอดเดี๋ยวไปหยิบมา อันนั้นเป็นวาซาบิแบบว่า นี่ค่ะวาซาบิตัวนี้ ยี่ห้อBlue Dragon นะคะ Blue Dragon เนี่ยมันทำเยอะมากมันทำน้ำปลาด้วยเพื่อนๆน้ำปลาซีอิ๊วขาวด้วยนี่นั่น เดี๋ยวฉันไม่เคยลองเลยนะวาซาบิของ Blue Dragon เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองพร้อมๆกันเฮ้ย มีความ ปลาแรมปลาแรมไงไม่รู้อะ โคตรเค็มเลยอะวาซาบิบ้าอะไรวะ หมาไม่แดก บูดากอนอย่าซื้อนะเพื่อนๆใครที่อยู่ดูเค็มไม่อร่อย ว่าซอสวาซาบิมันไม่ใช่วาซาบิ มันเหมือนเอาอะไรก็ไม่รู้ว่า เค็ม เค็มไม่เอาวาซาบิก็ได้วะ กินแบบนี้เลยดีที่ไม่ได้บีบลงนะโคตรเค็มอะ ขายได้ไงวะ หรือได้ตังค์ซื้อมาเพื่อ ทำไม่ได้อะสินค้าห่วย หมาไม่แดก แอะ อร่อยมาก งบน้อยหอยน้อยนะคะแต่ถ้างบเยอะเนี่ยกะว่า <laughs> ย่านเมแฟร์ สมัยก่อนน่ะ ผู้ชายพาไปเลี้ยงจ้านะคะ ร้านอาหารมิชลินก็กินมาแล้วค่ะ อันนี้สมัยก่อนนะไม่ใส่ใจเลยกินอย่างเดียวผู้ชายพาไปเลี้ยงกินอื่นไม่สน ของอื่นไม่อยากได้ฉันกินพาฉันไปเลี้ยงฉันก็กิน อะไรที่ไม่เคยกินก็กินเพื่อนๆสมัยก่อนเนี่ยโหไปทุกที่มิชลินแม่ก็กินทุกที่แล้วเคยตั้งคำถามแม่งจะพากูมาทำไมอีร้านมิชลินเสิร์ฟให้ทีไอ้ที่มันมีมิชลินสตาร์เพื่อนๆสมัยก่อนเราไม่รู้เรื่องอะไรไงเราไม่รู้ว่านั่นน่ะมันคือ fine dining เรารู้ว่า ฉันต้องการเน้นปริมาณเยอะๆอะนะคะด้วยความที่แบบเราบ้านๆนะเพื่อนๆแล้วเราก็ตกใจแม่งมึงพากูมากินอะไรวะมันใส่มาเท่าลูกตุ๊ดลูกติ๊ดอะไรแบบเนี้ยโอ้ แต่ว่าแม่งโคตรอิ่มเลยเพราะว่ามัน intense น่ะนะคะ มันเป็นอาหารที่แบบว่ามันน้อยก็จริง portion มันน้อยก็จริงแต่รสชาติเนี่ยมันคือแบบว่า เข้าใจป่ะจริงๆเลยรสชาติแบบว่ากินเข้าไปแล้วท้องแบบว่าอิ่มแน่นมากนะคะ นั่นแหละก็สมัยก่อนไปกินหลายที่เหมือนกันนะคะหลายครั้งเหมือนกันกับอีพวกร้านอาหารที่เป็นพวกที่ได้มิชลินสตาร์เพื่อนๆสมัยตอนที่ยังไม่ได้ทำ ช่องอะนะ อร่อยมาก พอได้ อร่อยค่ะ อร่อยใช้ได้เพื่อนๆ อร่อยไม่อร่อยก็กินหมด <laughs> อร่อยไม่อร่อยดิฉันกินหมดค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ วันนี้แค่นี้แหละเพื่อนๆมากินให้ดูแล้ว